สวัสดีค่ะพบกับเซลต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูรถ TOYOTA ALTIS นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็น 1.6G นะคะ ปี 2018 ค่ะ สีขาว เป็นอีกหนึ่งรุ่น เป็นอีกหนึ่งสีนะคะ ที่หายาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ส่วนใหญ่นะตอนนี้สีขาวมาแล้วนะ ใครที่มองหารถนะคะพรีเมียม นะคะ บอกได้เลยว่าที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ลูกค้ามาพร้อมด้วยกระจังหน้าโครเมียมเนาะ ตัวนี้เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะคะ ตาไฟใหม่โฉบเฉี่ยวค่ะ ตัวนี้เป็นตัวไม่ได้เชนแล้วเนาะเปลี่ยนโฉมนะคะ พวกตาไฟอะไรนี้จะโฉบเฉี่ยวนะคะ กว่าเดิมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กจากศูนย์นะคะ ลูกค้า นี่ กระจกนะคะ ไฟเลี้ยวมีกระจก ด้านข้างเนาะ ที่จับประตูสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าตัวนี้สีขาวเนาะทุกอย่างเดิมทั้งคันค่ะ สีเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้า ค่ะ ตัวนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทค่ะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้า ใช้เงินออกรถ 6,000 บาทค่ะ ตาไฟใหม่สวยมากใครชอบ TOYOTA ALTIS นะคะ ไม่ควรพลาดเนาะนี่โครา Altis นี่ สวยค่ะ มาเลย นะคะ สีขาวเนาะ นี่ค่ะ ดูโหสวยงามค่ะพรีเมียมมากๆ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวดูภายในกันบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นประตูไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ คุณค้า แล้วก็เป็นปุ่ม push start ด้วยค่ะ นี่ปุ่ม push start นะคะ ตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมจากศูนย์เลย 120,000นะคะ ลูกค้า วิทยุซีดีนะคะ บลูทูธ AUX อะไรเงี้ยเชื่อมต่อได้หมดเลย ภายในก็จะเป็นสีเบจตัดด้วยคอนโซลสีดำค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านค่ะ ลูกค้ากลิ่นใหม่หอมมากๆ เบาะหนังเกรดดีมากค่ะ ลูกค้า ทั้งพังผู้โดยสารก็สะอาดนะคะ ตัวนี้เป็นสีเบจนะคะเนาะ ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่า ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวัง เพราะ บริษัทเรานะคะ รับประกันตัวโครงสร้างตัวรถจากบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่นค่ะ ตรวจสอบ 344 จุดให้ลูกค้าได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นว่ารถที่ร้านไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน นะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 6 เดือนหรือ 10,000 โลค่ะลูกค้า นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ มีบริการหลังการขายให้ลูกค้าด้วยนะคะ บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นาน 1 ปีค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ น้ำมันหมดยางแตกยางรั่วแบตเสื่อมหรือแบตหมดนะคะ เรียกบริการใช้ได้เลยนะคะ 24 ชั่วโมง นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเซลต้าได้เลยค่ะอ่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ 1.6G Auto นะคะ ปี 2018 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทค่ะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถ 6,000 บาทค่ะ ลูกค้า นะคะ ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ให้ฟรีค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้ตามเบอร์โทรหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เซลต้าไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ